พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับมีอัปเดตสายฟรีเข้ามาใหม่นะครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเก็บกันไว้เยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีบริการเติมเกมในราคาถูก ปลอดภัยแน่นอน เพราะเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสนกว่าคน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
โอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมากก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับผมคนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้นะครับจะมี skin ของเอ่ออิโนสุเกะมานั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับผมอยากรู้อะไรต่างๆนานานะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้นะครับพรุ่งนี้กิจกรรมมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนให้เอ่อดูนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็กิจกรรมวันนี้นะครับผมในเจมเขาเพิ่งจะใส่เข้ามาเลยเนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่ห่างหายไปเอ่อนานมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะก่อนที่จะไปสายฟรีเนาะก็บอกเลยนะครับว่ากรอบโปรไฟล์อันนี้นะครับผมนะที่จริงคือผมอยากได้มากๆนะทุกคนแต่ว่า GM นะครับผมนะเอามาขายนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะทุกคนมันแปลกมากๆนะครับดูมันจะสลับสีแบบนี้เลยนะครับเป็นสีฟ้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแบบชมพูม่วงนะครับผมนะซึ่งมันแปลกใหม่มากๆนะทุกคนสลับตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมก็ได้ทางการสุ่มไปนิดหน่อยแล้วแต่ว่าไม่ได้นั่นเองนะครับไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาพูดถึงสายฟรีที่เราก็ได้กรอบวิบวับตรงนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับที่มีโอกาสได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็มาที่ตรงนี้เนาะลอตเตอรี่เลยนะครับผมแล้วก็วงแหวนเวทอัญเชิญนะครับผมตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นวงแหวนเวทแกะน้อยนั่นเองนะครับนะตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยมันใช้สิบคูปองนี่ในการเล่นนั่นเองนะครับแต่ว่าเพื่อนๆดูนะครับว่ามันใช้คัมภีร์ทั่วไปนะครับในการที่เราจะสุ่มเอานั่นเองนะครับนะก็หรือว่าลุ้นรับเนาะไอ้คัมภีร์ตัวเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเก็บสะสมกันเออไว้เยอะพอสมควรเนาะเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้นะทุกคนเออเจมเขาไม่ค่อยเอากลับมาหรือว่าห่างหายไปนานมากๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้ที่เอากลับมาด้วยทุกคนก็คือ skin คือคุ้มมากๆเลยนั่นเองนะครับมี skin ของซิลิก้าสวิตดีมด้วยนะครับ skin ตัวนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะต้องเติมซื้อเอาตั้งแต่ตอนที่มาใหม่ๆเนาะเป็นการใส่โค้ดเพื่อเออโค้ดนมดัตมิลนั่นเองนะครับถึงจะได้ตรงนี้เนาะแล้วก็มี skin สลิมตัวนี้ด้วยนะครับสลิมตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนั่นเองนะครับนี่สลิมตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีซูก้านะครับนี่ซูก้า limited ม่วงเลยนะทุกคนแล้วก็ กาลีนะครับกาลี limited ม่วงเหมือนกันได้เลยนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะและสำคัญนะครับกรอบโปรไฟล์ที่ขยับได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะอาจจะขยับไม่ได้เยอะนะทุกคนนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็รู้ว่าขยับนั่นเองนะครับผมโอเคตรงนี้นะครับผมมีอยู่ที่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก เล่มนั่นเองนะครับผมก็จะมาลองสุ่มให้ดูนะว่าจะได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับหรือว่าตรงนี้ใครลองสุ่มไปแล้วได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับส่วนการหาตรงนี้ทุกคนก็สามารถลองไปหาได้จากวอลเลอร์พาวเนาะอาจจะมีแบบว่าของฟรีอาจจะมีอยู่นั่นเองนะครับซึ่งไม่รู้มีหรือเปล่าหรือว่าบางทีการใส่โค้ดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะได้คัมภีร์ทั่วไปเหมือนกันเนาะโอเคไปครับผมเราคุยกันมาเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มสุ่มที่ห้าสิบเลยแล้วกันนะครับผมนะผมจะสุ่มหมดเลยนะทุกคนเพราะว่า skin ตรงนี้นะครับผมไม่มีสัก skin เลยนะครับหวังไว้สัก หนึ่งถึงสอง skin นะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะผิดหวังหรือเปล่านะ โอเคครับผมไปกันต่อครับแถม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 ปั๊บโอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนหรือว่าผมจะผิดหวังนะครับลองใช้คำลับที่ เปิดกี่ทีก็ได้นะครับผมก็คือคนที่ติดตามกันมาจะรู้นะครับว่านี่คือคำลับไม่ได้ว่ะทุกคนหายไปแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อครับ กดข้ามไปอ้าวโอเคข้ามไปแล้วไปกันต่อครับเออเราไม่ต้องเอาอะไรมั่งเราไม่ต้องกดครับผมไป โอเคล็อกหรือเปล่าวะบางคนเห็นคือแบบเขาบอกว่าสุ่มกันได้แบบ สองสาม skin เลยนะทุกคนนะแต่ผมต้องมีติดไม้ติดมือกันบ้างแหละโอ้โหพันกว่าเล่มนะ จี เอ็ม พันกว่าเล่มนะ จี เอ็ม โอ้โหพันกว่าเล่มนะ <laughs> หรือว่าอยู่ที่ดวงกันวะทุกคน ขอร้องขอร้องหนึ่ง skin โอ้โหไม่ออกว่ะ ลองสิบเล่มดิ <laughs> สิบเล่มเผื่อจะโชคดีโอเคสิบเล่มนี้บอกเลยว่าเอาไปทิ้งหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าก็มีโอกาสนะทุกคนแต่ว่าต้องดวงดีมากๆนะครับไปครับโอเคยังไม่ออกนะครับผม
ตอนนี้นะครับรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีเลยนะครับผมเพราะว่าเกินครึ่งทางแล้วนะทุกคนนะไปไม่ออกครับผมโอเคตอนนี้ห้าร้อยเก้าสิบหกเล่มแล้วนั่นเองนะครับผมก็เดินทางมาค่อนข้างไกลแล้วนะทุกคนห้าร้อยกว่าคัมภีร์แล้วมันต้องออกได้แล้ว จี เอ็ม ต้องรอไปถึงเท่าไหร่
อืม ดวงผมไม่มีเลยว่ะทุกคน skin ไม่มีสัก skin เลยนะอัตราการ drop มันน่าจะเยอะนะทุกคน โอเคได้กรอบมาหนึ่งนะครับผมโอเคอย่างน้อยก็มีให้อุ่นใจสักหนึ่งอันละกันนะครับผมอย่างน้อยก็ได้ของรางวัลแล้ว <laughs> เมื่อกี้เหมือนเหลือประมาณสี่ร้อยกว่านะทุกคนอ้าวกรอบมาสองเลยอ่ะทีนี้มารัวๆเลยโอเคก็เหลือประมาณเมื่อกี้แบบน่าจะเหลือประมาณสักสี่ร้อยนะครับผมก็ตีไปนะว่าประมาณเจ็ดร้อยคัมภีร์เนาะผมได้กรอบมาหนึ่งอันเลยนะครับผมแต่ว่าเราเหลืออีกสามร้อยกว่าเนาะก็ยังมีโอกาสที่จะได้ skin อีกสักหนึ่ง skin นะทุกคนไปฮะหนึ่ง skin โอเคไม่มาครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับมันต้องปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรครับผมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจมขอร้องมาเอ เหลือเก้าสิบหกแล้วเก้าสิบหกแล้วไปโอเค โอเคครับผมได้ skin เซริก้าสวิตดีมาด้วยนั่นเองนะครับเป็น skin ที่อยากได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าผมชอบเล่น carry อยู่แล้วเนาะก็ถือว่าโอเคนะทุกคนได้มาด้วยนั่นเองนะครับนึกว่าจะไม่ได้ทุกคนเหลืออีกสี่สิบหกคัมภีร์เท่านั้นก็ไปเอาให้หมดครับผม อ่าดูที่เผื่อจะฟลุกอีกสักหนึ่ง skin มา <laughs> มันจะได้จริงๆแล้ว ก็เผื่อฟลุกอ้าวฟลุกมาอีกหนึ่ง skin เฉย ได้กาลีว่ะทุกคนกาลีตัวนี้ก็เป็น limited นะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับกาลีม่วงนะทุกคนเอ้ย เอามาอีกสัก skin มาไหนๆดวงก็มาแล้ว อีกสัก skin ไปโอเคไม่มาแล้ว <laughs> โอเคผมแล้วก็สุดท้ายนะครับท้ายสุดนะฮะ skin สุดท้ายมาหรือเปล่าโอเคไม่มานะครับผมก็สรุปตรงนี้นะครับที่ผมสุ่มไปทุกคนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัมภีร์นะทุกคนผมได้มาทั้งหมดสามอย่างด้วยกันเลยนะครับผมก็คือกรอบโปรไฟล์เซริก้าสวิตดีม skin เซริก้าสวิตดีมแล้วก็ skin ของกาลีนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆนะทุกคนเพราะว่าคัมภีร์เนี่ยมันเป็นคัมภีร์ที่ใส่ฟรีหาได้ทั้งนั้นนะครับผมนะก็คือแบบแทบไม่ต้องเติมซื้อเลยเก็บจากกิจกรรมเกลือนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยคือคุ้มมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมเออตรงนี้นั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกรอบโปรไฟล์ก่อนละกันนะครับผมนะกรอบโปรไฟล์ที่ได้มาทุกคนจะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะ เมื่อกี้เหมือนมันขยับนี่หว่ามันขยับหรือเปล่าวะทุกคน ก็จะเป็นกรอบตามนี้นะครับผมนะก็น่าจะไม่ขยับนั่นเองนะครับสำหรับกรอบตรงนี้เนาะโอเคต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันดีกว่านะครับโค้ดนี้ก็สามารถลุ้นทั้งฮีโร่ skin ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคมาที่ตรงนี้นะครับแลก item code นะครับคลิกเลยครับผมเรียบร้อยมาแล้วนะฮะโอเค วางไปครับผมก็เป็นโค้ดตามนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ cap แล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนั่นเองนะครับก็กดยืนยันไปครับผมโค้ดนี้เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะทุกคนนะน่าจะใส่ได้ทุกคนแน่นอนนะฮะโอเคครับผมแลกโค้ดสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับของรางวัลก็จะถูกส่งเข้ามาในกล่องจดหมายกันเหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็เป็นตามนี้นะครับกล่องพ่อบ้านใจกล้านะครับก็เปิดเพื่อลุ้นรับฮีโร่ถาวรนะครับมีมาลอดแล้วก็ skin ถาวรนั่นเองนะครับก็จะมีสอง skin เนาะน่าจะมี skin มาลอดหนึ่ง skin นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง skin เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับก็เป็น skin ตามนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมจะได้อะไรนั่นเองนะครับไปครับผมโอ้โหอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคนะครับตรงนี้ใครเปิดแล้วได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมนะคัมภีร์ทั่วไปนะครับผมนะใครเปิดแล้วได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม God USOP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.